สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยมัดรวมเหมือนเดิมนะคะ ก็คือชาวราศีเมษจนถึงธนูนะคะ เพราะว่ามังกรกับกุมมีนได้ทำไปแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพค่ะ เปิดเลยนะเอาละค่ะราศีเมษค่ะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ ด้านสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพเนี่ยค่ะยังคงโอเคดีอยู่นะคะ แต่ให้ระวังข้อเข่าแล้วก็มือรวมถึงกระดูกสันหลัง ชาวราศีพฤษภค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนค่ะ สุขภาพเนี่ยมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะเราชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ สุขภาพของคุณให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อนะคะ โรคติดต่ออันเนื่องมาจากผู้ชายนะคะ ราศีกรกฎค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมค่ะ ของราศีกรกฎเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับโรคที่มากับน้ำนะคะ โรคที่มากับน้ำค่ะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย ให้ระวังคนที่มีอายุ นะคะ แล้วคุณจะต้องอยู่บ้านนะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์โรคติดต่อจากผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นช่วงนี้โรคติดต่อก็คือโควิด คุณต้องระมัดระวังนะคะ ราศีกันค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันด้านสุขภาพค่ะ ด้านสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ แต่ให้ แข็งแรงดีแต่ว่าให้อยู่ที่บ้านปฏิบัติอะไรของคุณเนี่ยแหละ อยู่ที่บ้านอย่าออกนอกลู่นอกทางนะคะ เพราะถ้าคุณออกนอกลู่นอกทางคุณมีเกณฑ์ติดโควิดกับเขานะคะ ต่อไป ชาวราศีตุลค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน นะคะ ชาวราศีตุล ได้ไพ่ใบเชนนะคะ ต้องเปิดเพิ่ม ว่าเรื่องสุขภาพจะเป็นอย่างไร โอเค ค่อนข้างโอเคนะคะ ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า คุณควรจะอยู่คนเดียว <laughs> คุณควรจะอยู่คนเดียวแล้วคุณก็จะ แฮปปี้ มีความสุขในรูปแบบของคุณ คุณจะไม่พบเจอกับโรคร้ายนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ต่อไป ชาวราศีพิจิกค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมค่ะ ราศีพิจิก โอเค อะไรที่เคยเจ็บป่วยอยู่ณตอนนี้มีเกณฑ์จะหายนะคะ มีเกณฑ์จะหายเพราะคุณจะเริ่มรักษาสุขภาพ เริ่มแบบไดเอทอีกครั้ง หรือคนที่เคยเป็นโรคอ้วน จะลดความอ้วน อันนี้ลดกันได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามันมีเกณฑ์ หายในเรื่องสุขภาพที่เคยเป็นมาก่อน มันมีเกณฑ์ว่าจะหายดีแล้วนะคะ ต่อไปชาวราศีธนูค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคมค่ะ โอ้โห ราศีธนู มาดีมากเลย สุขภาพของคุณจะแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แต่ให้ระวังนะ คุณมีเกณฑ์สวอปจมูก <laughs> แยงจมูกนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน ท่านไหนที่สนใจดูดวง รับรองว่าราคาประหยัดค่ะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้ว ทิ้งข้อความต่างๆไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ติดต่อแม่หมอได้ตามนั้นเลยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ